สาเหตุที่พระพุทธศาสนาเสื่อมสูญจากอินเดีย การศึกษาเรื่องนี้ที่จริงก็ยังหาหลักฐานได้ไม่ชัดแจ้งสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเท่าที่ปราชญ์เขาสันนิษฐานกันไว้นะก็พอประมวลได้ดังนี้ อย่างแรกเลยก็มาจากคณะสงฆ์นี่เริ่มจะอ่อนแอเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆครับ พระสงฆ์แต่เดิมก็ดำรงมั่นในศาสนาปฏิบัติ มีศีลาจารวัตรรักษาระเบียบวินัย มีความเสียสละก็เที่ยวจาริกสั่งสอนประชาชน บำเพ็ญศาสนกิจเพื่อประโยชน์แก่พหุชนนะ คนก็เลยเลื่อมใสศรัทธาในพระศาสนา พระมหากษัตริย์ขุนนางเศรษฐีข้าบดีนี่ก็พากันถวายความอุปถัมภ์บำรุง สร้างวัดวาอารามใหญ่โตถวาย บางจุดนี้ถึงขั้นเป็นมหาวิทยาลัยเลยก็มีนะ พระสงฆ์ก็มีความเป็นอยู่สุขสบายครับ ตั้งใจศึกษาปฏิบัติอบรมสั่งสอนประชาชนอย่างดี ไม่มีการละเลยทอดทิ้งหน้าที่อันที่ถูกต้องต่อพุทธบริษัทฝ่ายคฤหัสถ์ด้วย พระศาสนาก็รุ่งเรือง แต่ว่าต่อมานะ เพราะชีวิตที่ได้รับการบำรุงสุขสบายนั้นมันเกินไปไงก็ติดแล้วก็ลุ่มหลง เริ่มจะลุ่มหลงมากขึ้นเรื่อยๆ ลืมหน้าที่ที่แท้จริง ทีนี้ก็เลยเป็นเหตุให้ติดทินติดที่ เพลิดเพลินในลาภสักการะแล้วก็ความสุขสบาย นึกถึงแต่เรื่องของตัวเอง ปัจจัยเครื่องอาศัยของตัวเองเท่านั้นน่ะ ทอดทิ้งหน้าที่ต่อประชาชนแล้ว อันนี้คือที่อินเดียนะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของความวุ่นวายอยู่แต่กับพิธีกรรมแบบนั้นล่ะ มุ่งมั่นแต่พิธีกรรม งานฉลองอันน่าสนุกสนานต่างๆนานา จนกระทั่งความเข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษกุศลอะไรนี่ก็แคบลง เป็นเรื่องที่รับเข้าหรือไม่ก็เอาแต่ฝ่ายเดียวเท่านั้น ทีนี้เรื่องของการศึกษาเล่าเรียนลึกซึ้งลงไปแล้วเนี่ย ก็มัวแต่หลงเพลินอยู่กับการถกเถียงปัญหาทางปรัชญา รู้มากรู้เยอะก็ถกเถียงกันอยู่แต่ปัญหานั้นน่ะ จนลืมศาสนกิจสามัญในระหว่างพุทธบริษัท แล้วทีนี้ก็มีความประพฤติปฏิบัติย่อหย่อนลง เพราะว่าเพลิดเพลินในความสุขสบายครับ แตกสามัคคีแยกกันเป็นหลายนิกาย เรื่องหลายนิกายนี่คือหลายประเทศและศาสนาพุทธ ทีนี้ก็ถือรั้นรังเกียจกันตกลงกันไม่ได้ว่านิกายของใครถูกนิกายของใครผิด จะไม่มีแล้วทางสายกลางมีแต่สายกูสายมึงแบบนี้ครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของความเห็นแก่ง่ายตามใจตัวเอง ตามใจคน ปล่อยให้เรื่องไสยศาสตร์เรื่องลึกลับอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยพอกพูนมากขึ้น อ่า ประเทศไทยก็กำลังจะกลายเป็นแบบนั้นนะ เคยเห็นไหมในวัดแต่ว่าเอารูปปั้นอะไรที่เป็นแบบว่าผีเทพอะไรแบบนี้เอามาตั้งลง แล้วเป็นแนวรูปปั้นที่ส่งเสริมให้ขอพรกัน อ่าเน้นขอพรแล้ว ดารงดาราคนมีชื่อเสียงก็พากันไปแห่ขอบุญขอพรบอกว่าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ขอพรได้ได้แน่นอน ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคำสอนบทไหนทีนี้ ตัวพระสงฆ์เองก็เพลิดเพลินมัวเมากับเรื่องเหล่านั้นนะทำให้ประชาชนจมดิ่งลงในอินเดียนะครับ แทนที่จะมีเหตุผลมากขึ้นเข้มแข็งขึ้นปัญญาเพิ่มขึ้นพึ่งตนได้มากขึ้นก็กลายเป็นว่าอ่อนแอ ต้องคอยหวังพึ่งปัจจัยภายนอกแล้วก็ขอพร ทำให้พระพุทธศาสนานะมีสภาพคล้ายคลึงกับศาสนาอื่นๆมากมายอย่างเช่น ที่มันแปรรูปไปเป็นตันตระสภาพเสื่อมโทรมจนเหมือนกับตันตระของฮินดูนะแล้วก็หมดลักษณะพิเศษของตัวเองไปแล้ว คำสอนคืออะไรธรรมะคืออะไรไม่รู้รู้แต่ว่าวิธีขอพรแบบไหนที่น่าจะสำเร็จ ถือศีลกินเจแล้วจะขอพรได้ผลอ่าทำตัวเป็นคนดีแล้วจะขอพรได้ผลนะไปกันใหญ่แปลว่าสุดท้ายก็ต้องทำเพื่อ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ทำเพื่อให้ตัวเองมีสติมีปัญญามากขึ้น ทีนี้ปัจจัยที่สองใหญ่ๆเลยเหมือนกันก็คือศาสนาฮินดูเนี่ยมีการต่อต้านบีบคั้น คำสอนของพระพุทธศาสนา คือความขัดแย้งแล้วก็ทำลายความเชื่อถือเดิมในศาสนาพราหมณ์มากมายหลายอย่างเลยก็เป็นเหตุให้ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูในสมัยต่อมาเนี่ยพยายามที่จะหาทางลิดรอนพระพุทธศาสนาโดยวิธีต่างๆอย่างเช่น ในพระธรรมคำสอนนะสอนว่าทุกคนมีความเสมอภาคควรมีสิทธิและโอกาสเท่าเทียมกันไม่จำกัดด้วยวรรณะ และให้ทุกคนเนี่ยศึกษาเล่าเรียนในพระธรรมวินัยเหมือนกันหมด คำสอนนี้กระทบกระเทือนในฐานะของพราหมณ์ทั้งหลายครับถือว่า คือทางพราหมณ์น่ะเขาถือว่าตนน่ะเป็นวรรณะสูงสุดแล้วมีสิทธิพิเศษต่างๆแล้วก็เคยผูกขาดการศึกษาเอาไว้ไม่ใช่พราหมณ์ห้ามเรียนห้ามมีความรู้แบบนี้เลย โดยปกตินี่พราหมณ์เป็นคนชั้นสูงนะมีอำนาจแล้วก็อิทธิมากด้วยอย่างเช่นเป็นปุโรหิตของพระราชาเป็นต้น แต่ว่าพระพุทธศาสนาน่ะแพร่หลายในหมู่ประชาชนทั่วไปตราบใดที่ประชาชนยังมีศรัทธามั่นคงพระสงฆ์ก็ยังเป็นที่พึ่งของประชาชนแล้วก็ทำหน้าที่ต่อประชาชนอย่างถูกต้อง พวกพราหมณ์ก็จะไม่กล้าทำอันตรายครับหรือถ้าทำก็ทำไม่สำเร็จ ยิ่งพอมีพระมหากษัตริย์ทรงอุปถัมภ์อยู่ด้วยนะพระพุทธศาสนาก็ยิ่งมั่นคง จะสังเกตเห็นได้เลยว่าพระมหากษัตริย์ที่เป็นพุทธมามกานะ ทุกพระองค์ทรงให้เสรีภาพในการนับถือศาสนา อุปถัมภ์ทุกศาสนาด้วยอย่างเช่นพระเจ้าอโศก กนิษกะเป็นต้นแต่ว่าพราหมณ์จะไม่พอใจในการอุปถัมภ์พุทธศาสนาอ่าจะให้อุปถัมภ์แต่ตัวเองอย่างเดียวอย่างเช่นปุษยมิตรนะก็ทำลายวงกษัตริย์พุทธที่ขึ้นครองราชย์แล้วก็กำจัดพุทธศาสนา พวกพราหมณ์ที่เป็นข้าราชการก็ริษยาการทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาถึงกับวางแผนปลงพระชนพระเจ้าหันสวัฒนะครับ ในสมัยที่พราหมณ์ขึ้นเป็นกษัตริย์นะแม้จะไม่กล้ากำจัดพระพุทธศาสนา แต่ก็ทำให้พระพุทธศาสนาต้องยอมประนีประนอมคำสอนกับฮินดูจะให้เอามารวมกันน่ะจนกลายเป็นคล้ายๆกันแล้วก็โดนกลืนไปในที่สุด เพราะว่าพวกเหล่าพราหมณ์นะนะก็จะใช้ศาสนาฮินดูเป็นหลักของลัทธิชาตินิยมโดยผนวกความเป็นคนอินเดียเข้ากับความเป็นฮินดูครับจะสังเกตเห็นได้เลยจากกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของอินเดียเป็นพุทธมามกะและมักจะเป็นเชื้อสายชนต่างชาติ ที่เห็นชัดเจนคือพระเจ้ากนิษกะทรงเป็นชนเชื้อสายมองโกลในเผ่ากุสาน ชาวอินเดียที่จะกำจัดราชวงศ์กุษาในสมัยต่อมาก็ใช้ลัทธิชาตินิยมเนี่ยแหละเป็นเครื่องรวมกำลัง แล้วก็การที่กษัตริย์วงนี้นับถือพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า พระพุทธศาสนาก็เลยโดนเพ่งมองในฐานะของศาสนาคนต่างชาติไปด้วยเลย ก็แปลกไหมแม้ว่าศาสนาฮินดูเหล่าพราหมณ์เนี่ยจะมีการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะ แต่ชาวอินเดียที่โดนแบบกดขี่ก็ยังเชื่อถือว่าเนี่ยเป็นศาสนาที่ดีที่สุด ทั้งๆที่ตัวเองโดนกดขี่อยู่นะ แม้ว่าในเรื่องนี้พระเจ้าอโศกมหาราชก็เช่นกัน มีปราชญ์สันนิษฐานว่าพระองค์มีพระมารดาเป็นชนชาติกรีก พวกพราหมณ์ก็ได้พยายามจะกำจัดราชวงศ์นี้พร้อมทั้งพระพุทธศาสนาด้วย พระเจ้าอโศกแม้จะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ แต่ก็ไม่ปรากฏเกียรติคุณในประวัติศาสตร์ของชาวฮินดูเลย ต่อเมื่อชาวยุโรปมาขุดค้นศึกษานั่นแหละพระนามของพระเจ้าอโศกจึงปรากฏขึ้นมา และชาวอินเดียเองจึงได้พลอยยอมรับไปด้วยอ่ะหมายความว่ายังไง พยายามจะกลบจะปิดบังความดีความงามอะไรแบบนี้ นอกจากนี้แม้พระพุทธเจ้าเองก็มีผู้ที่สันนิษฐานบางคนเขาคิดว่าน่าจะเป็นชนเผ่ามองโกล ซึ่งก็ไม่เป็นที่พอใจแก่เหล่าพวกพราหมณ์ แต่ว่านั่นเป็นแค่ข้อสันนิษฐานบางอย่าง นักปราชญ์ฮินดูนี่ก็พยายามจะนำหลักการในพระพุทธศาสนาไปปรับปรุงหลักธรรมของตัวเองให้ออกมาแบบรูปใหม่บ้าง เออ ให้ดูเหมือนจะมีความนิยมมากขึ้น ก็นำไปทำตามอย่างบ้างนะ เพื่อให้มีกำลังเทียบเคียงกันได้ มีการปรับเปลี่ยนความเชื่อของตัวเอง และให้ดูคล้ายคลึงเหมือนกันครับ กลืนกันจนไม่จำเป็นที่จะต้องมีพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้ และทีนี้ฝ่ายพุทธศาสนาในตอนนั้นก็อ่อนแอไปด้วยก็เลยโดนกลืนได้ง่ายอย่างเช่น สังกราจารย์ ก็นำหลักในพุทธศาสนาประชาไปแปลงรูปเป็นประชาเวทานตะของตน แล้วก็สร้างวัดฮินดูตั้งคณะนักบวชสัญญาสีเลียนแบบคณะสงฆ์เลย แม้องค์พระพุทธเจ้าเองก็กลายเป็นอวตารของพระนารายณ์ซะอย่างนั้น เอาความเป็นแฟนตาซีมาใส่ศาสนาพุทธครับ ทีนี้ในเหตุผลข้อที่สามเลยอันนี้น่าจะสำคัญสุดอีกเหมือนกัน ก็คือชนชาติมุสลิมเขาเข้ามารุกรานแล้วก็ทำลาย ในช่วงที่คณะสงฆ์กำลังอ่อนแอจากฮินดูนั่นเอง ก็พอดีเลยมีกองทัพชนชาติอาหรับกับเติร์กเข้ามารุกรานเป็นละลอกละลอกนะ ทำลายพระพุทธศาสนาลงจนหมด อย่างเช่นทำลายมหาวิทยาลัย ลงหมดทุกแห่งเลย มีการฆ่าพระสงฆ์เช่นที่นาลันทานะ นักประวัติศาสตร์มุสลิมเองนั่นแหละเขาบันทึกไว้ว่าพระถูกฆ่าประมาณหมื่นรูป คือไม่ให้เหลือเลยทุกแห่ง ต่อมาก็ทำลายสถาบันและสิ่งก่อสร้างต่างๆที่เป็นแนวพุทธศาสนาครับ เผาวัดวาอาราม มหาวิทยาลัยพุทธก็โดนไปด้วย แม้บางแห่งนี่ซากก็ไม่ให้เหลือเลยนะ ต่อมานี่น่าจะหนักสุดแล้ว มีการเผาคัมภีร์และตำรับตำราพระพุทธศาสนาอย่างเช่นที่หอสมุดของนาลันทา เผากันอยู่เป็นเดือนๆนะกะเอาให้หมดเลย พอทำร้ายแบบนี้แล้วครับ ก็ทำให้คณะสงฆ์สลายตัว แล้วก็ตั้งไม่ติดอีกเลยอ่ะ ระบบของพระพุทธศาสนานั้นดำรงอยู่ในรูปแบบของสถาบัน แล้วก็ปันเป็นพุทธบริษัทสองฝ่าย ปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละฝ่ายติดต่อโดยฝ่ายพระสงฆ์เป็นผู้นำในทางจิตใจ แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่อยู่ต่างหากที่ชัดเจน ก็ดูจะกำจัดได้ง่ายสำหรับเขานะ พอหมดพระสงฆ์ปุ๊บ หมดผู้นำปุ๊บ พุทธศาสนิกชนก็ถูกบังคับบ้าง ถูกชักจูงบ้าง ให้กลายเป็นมุสลิมหรือไม่ก็ฮินดูไป ฝ่ายฮินดูในตอนนั้นเองก็ถึงแม้จะถูกกำจัดไปพร้อมกันครับ แต่เพราะว่านักบวชฮินดูนะมีหลายแบบนะ บางพวกก็อยู่บ้านมีครอบครัว ก็ดูไม่ออกไงว่าเป็นฮินดู มีความเป็นอยู่ไม่ต่างจากคนทั่วไปก็เหลือรอดอยู่ได้ง่าย ขณะนั้นนะหลักการทั่วไปของพระพุทธศาสนาฮินดู ก็เลยดูคล้ายคลึงกัน หรือไม่ก็ผสมผสานกันมานานมากแล้ว พอฝ่ายฮินดูเหลืออยู่ก็ชักจูงเข้าฮินดูได้โดยง่าย แบบว่าชาวบ้านที่มีความเชื่อในพระธรรมคำสอนธรรมะของพุทธศาสนาครับ พอพระพุทธศาสนาถูกทำลายในอินเดียแบบนั้น ชาวฮินดูก็ถือโอกาสชักจูงเลย เพราะว่าเปลี่ยนเป็นความเชื่อคล้ายๆกันแล้วไง ไม่มีใครขัดขวางด้วย วัดพุทธศาสนาที่ยังหลงเหลืออยู่ ไม่กี่แห่งก็กลายเป็นว่าโดนพราหมณ์เข้ายึดครอง กลายเป็นวัดฮินดูไปแล้ว ชาวพุทธที่เหลือๆก็ถูกกลืนช้าๆเข้าสู่สังคมแห่งวรรณะของฮินดูเต็มที่ ปัจจุบันนี้เป็นไง มีกี่วรรณะอย่างที่เห็นนะครับ ปราชญ์ทั้งหลายก็กล่าวว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้สูญสิ้นไปจากประเทศอินเดีย เพราะว่าสิ่งที่พระพุทธศาสนาสร้างขึ้นมาแล้วในประเทศอินเดียน่ะ ก็ยังคงอยู่ในอินเดียนั่นแหละ ในรูปแบบศิลปะโบราณคดี วรรณกรรม วัฒนธรรมต่างๆ ที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนในด้านหลักธรรมก็เป็นเครื่องปรับปรุงขัดเกลา แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ทำให้ศาสนาฮินดู ซึ่งเจริญมาถึงปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นรูปแบบที่ประณีตขึ้น เช่นเลิกการบูชายัญ มีหลักศีลธรรมเด่นชัดขึ้น มีหลักปรัชญาที่ลึกซึ้ง ก็ด้วยวิธีที่ดึงเอามาจากพระพุทธศาสนานั่นแหละที่เป็นประโยชน์แก่ศาสนาของตนเป็นต้น เอาละอย่างน้อยๆศาสนาพุทธก็ได้ทำให้ฮินดูเป็นศาสนาที่ดีขึ้นมีเหตุผลขึ้น อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ